สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ครับผมกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับผมเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันไปกันเลย โอเคครับผมนั่นคือกิจกรรมนะครับผมเป็นนักรบ desert นะครับผมมังกรทองนะคะก็คือปืน desert นั่นเองทุกคนบอกเลยว่าแค่ลักษณะภายนอกก็คือสวยแล้วนะครับผมพี่แก้วชอบมากเลยมันมีความฟุ้งฟิ้งนะคะแล้วก็ แม่นยำบวก2อัตราในการยิงบวก1ความเร็ว reload ลดลงนะคะใครอยากได้ครอบครองรอบนี้มาแบบกาชา3หินนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่แก้วจะหมดตู้นี้เท่าไหร่นะฮะ พี่แก้วนะคะมีเพชรอยู่ที่ 100,000 นะครับผม 2,157 diamond อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งแรกลดราคา 50% แต่ฝั่งนี้จะลด 52 พี่แก้วขอเลือกเป็น 50แล้วกันเนาะ ฝั่งนี้ดีกว่า 89 โอเค มาแล้วฮะ บอกแล้วมันต้องมาของมันต้องมาอาจจะหมดไม่เยอะก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันไม่น่าใช่อะไรที่ ดูยากเกินไปนะฮะ ไม่น่าใช่อะไรที่ยากเกินไปไม่น่าหมดเยอะหรอกเชื่อพี่ดิเชื่อพี่ดี เดี๋ยวก็รู้ขอเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แป๊บหนึ่งนะคะผมมาใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พี่แก้วด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ลูกที่2มาแล้วฮะตอนนี้ไป ขออ๋อไม่ได้นะโอเคต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นลูกที่3แค่ desert เองนะแค่ desert เองนะฮัลโหล ไม่ออกไป ขอสัก9อันนึงไง เฮ้ยไหนใครบอกว่ามันจะง่ายพี่แก้วโมแล้วเนี่ยพี่ก็ตกใจเหมือนกันแหละเอาจริง <laughs> เฮ้ย มาแล้ว นี่ขนาดไม่เก็บอะไรเลยนะเนี่ยเก็บแค่บัตรสร้างห้องเมื่อกี้นี่แกนะ มา โอ้โห skin ปืนล้วนๆ ล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย มันจะเลยไปไหนวะนั่นน่ะ โอ้โห ทำไปเล่นไป โอ้โห นี่มาสุ่มให้ดูเลยนะเนี่ย เฮ้ย มา อือหือ เฮ้ย เอา โอ้จะต้องดีใจไหมเนี่ยรองเท้าเนี่ยทำจริง ผมต้องดีใจไหมอะเก็บก็ได้ไหนๆเขาก็ให้ดีใจละอะเก็บเขาซะหน่อย โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โห มาหลอก เธอมาหลอกเราอะ มาเร็ว โอ้โหโหย <laughs> หัวจะปวด ต้องเก็บอีกแล้วใช่ไหม เขินจังเลย แหน่แล้วก็ได้ซ้ำด้วยนะไอแม่ย้อย พระเจ้า มาเร็วของจริงเย้ อะ เดี๋ยวระหว่างรับนะครับผมพี่แก้วนะคะ มีอยู่102157ใช่ไหม ลบกับตอนนี้เท่าไหร่เอ่ยเฮ้ยได้นี้ด้วยหรอเป็นแพ็ค ก็โอเค แต่มันลายจะเยอะไปไหม โอเคก็เอารองเท้าไปใส่ได้นะครับผม100270โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะทุกคน skin ปืน Desert ตัวนี้นะครับมังกรทองนะคะพี่แก้วหมดไป 1,887 diamond โอ้1887นะครับผมใครไปสุ่มปืนนี้มาแล้วนะครับผมหมดเท่าไหร่นะครับพิมพ์บอกพี่แก้วบ้างละกันนะครับผมหรือว่าไปดูที่ไหนมาแล้วแบบเฮ้ยหมดน้อยกว่าพี่แก้วอีกหรือแบบว่าบางคนหมดเยอะกว่าพี่แก้วลองคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตามพี่แก้วไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลามีกิจกรรมดีๆมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันถือหน้าล็อบบี้ได้ไหม Desert ถือได้นะคะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยดูสะสมไว้เต็มเลยไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาจริง <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You